หมามาดูหน่อยเลยค่ะไหนรองเท้าสวยใส่ให้หมามาดู เดินให้หมามาดูหน่อย ไม่กล้าเดินเหรอคะ ไม่กล้าเดินเหรอคะ เดินให้หมามาดูหน่อยค่ะ เดินไหนเดินหมามาดูหน่อยรองเท้าสวยเดินไหมไม่กล้าเดินเลยเหรอ ไม่กล้าเดินเหรอคะ โอ้ยเดินไม่เป็น เดินไม่เป็นเหรอ ไหนเดินให้หมามาดูหน่อยเร็ว เดินให้หมามาดูหน่อยเอาเดิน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 ไหนเดินให้หมามาดูหน่อยเร็ว เดินลงมาตรงนี้ เอามาเอาติ๊กมา มาเอาติ๊กนะเอาติ๊กมา มาเอาติ๊กที่หมามาเลย เดินให้ดูหน่อยค่ะ เร็วๆค่ะ เออรองเท้าสวยจังเลย โอ้โห ไหนชูรองเท้าดิ ไหนชูรองเท้าให้ดูหน่อยค่ะ โอ้โห มูมู่เดินมา โอ้โห มูมู่เดินมา มูเดินเป็นไหมมูมู่เดินไม่ค่อยเป็นเหรอ โอ้โห มูมู่เดินไม่เป็น มูมู่เดินไม่เป็น โอ้ใส่รองเท้าแล้วเดินไม่เป็น ไหนเดินดูหน่อยเร็ว ตอกแตกตอกแตกเออรองเท้าน่ารักจังเลยอะ อย่ากัดค่ะ อย่ากัดไม่กัด มูไม่กัด ไม่กัดนะคะ ไม่กัด มูไม่กัดเอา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 ใครก็กัดรองเท้าอะ ไม่กัด มูอย่ากัด เดี๋ยวมันขาด ไม่กัดนะคะ เอาเดินให้ดูหน่อยเร็ว เดินให้ดูก่อน ไหนเดินมานี่ก่อน ยืนยืนอ่ะเดินมา เดินมาเร็ว เดินมาให้ดูหน่อยเร็ว สวยไหม เดินโชว์หน่อย มูขา มูเดินโชว์หน่อยเร็ว ติ๊กตอกติ๊กตอกเร็วเร็วเร็วมูเดินหน่อยไม่ได้กัดไม่ให้กัดที่เดิน มูขา